เพราะฉะนั้นนี่ให้เรารู้ ให้เราวางใจเป็นกลางๆคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามก็รู้มันเฉยๆ มันเครียดมันฟุ้ง ก็เห็นมัน อย่าไปปฏิเสธอย่าไปรังเกียจ ไอ้จิตที่รังเกียจนั่นแหละที่จะทำให้มัน อยู่ได้นานและเราเองก็ทุกข์ ใจเนี่ยถ้ามันปฏิเสธเรื่องอะไรเนี่ยมันทุกข์มันทำให้ ลำบากกว่าเดิม ถ้าเจ็บป่วยแต่แทนที่จะยอมรับความเจ็บป่วยปฏิเสธไม่ยอมรับ ใจมันก็จะปวดด้วยใจมันก็จะเจ็บด้วย เวลาของหายนะแทนที่จะยอมรับมันใจมันปฏิเสธใจมันยังโหยหาอะไร มันก็จะทุกข์ ทุกข์ไปที่ใจด้วยอันนี้พระเจ้าก็ตรัสมาว่าเหมือนกับโดนธนูสองดอก โดนธนูสองดอกดอกแรกนี่เป็นทุกขเวทนาทางกาย ดอกที่สองเป็นทุกขเวทนาทางใจความร่ำไรลำพันธ์ความเศร้าโศก ความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมทำไมถึงต้องเป็นฉัน ตีโพยตีพาย จนสติฟั่นเฟือนไอ้พวกนี้มันเกิดจากใจที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ทำงานทำการอะไรก็ตาม เราอาจจะไม่ชอบงานนั้น แต่เมื่อทำแล้วก็ให้ทำด้วยใจที่เป็นกลางอย่าไปปฏิเสธอย่าไปโวยวายตีโพยตีพาย เพราะถ้าเราทำเช่นนั้นใจเราก็จะทุกข์ งานก็จะกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้น ถ้าอาจารย์พรหมท่านเคยเล่าอาจารย์พรหมวังโสก็เป็นพระชาวอังกฤษ ท่านก็เล่าถึงตอนที่ท่านไปบวชใหม่ๆอยู่ที่วัดหนองประพงเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว คราวนั้นก็มีการสร้างโบสถ์สร้างเสร็จก็ปรากฏว่ามันมีหินมันมีดินมันมีทรายเหลืออยู่ หลวงพ่อชา ก็บอกให้พระในวัดเนี่ยช่วยกันขน ย้ายมาไว้ที่หนึ่ง ข้างล่าง คือโบสถ์มันอยู่ในที่สูงก็ย้ายมาไว้ข้างล่าง พระก็ช่วยกันขนสมัยก่อนไม่มีเงินจ้างชาวบ้านไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ต้องขนกันด้วยมือขนกันด้วยรถเข็นนั่นนะ ก็ทำตั้งแต่10 โมงเช้าฉันเสร็จก็ทำเลยจนถึงเย็น ทำทั้งวันแดดก็ร้อน3 วันเต็มๆ เกือบจะเสร็จอยู่แล้วเพื่อหลวงพ่อชาท่านไปธุระที่อื่นไปจำวัดที่อยู่3 วัน ช่วงที่หลวงพ่อชาไม่อยู่ รองเจ้าวาดก็บอกว่า ขนเมากองไว้ตรงนี้มันไม่ถูกให้ย้ายไปอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลด้วย ก็เป็นว่าพระต้องขนกันอีกย้ายกันอีก3 วันเต็มๆ พอย้ายเสร็จคิดว่าจะได้พัก หลวงพ่อชากลับมาหลวงพ่อบอกว่า ทำไมย้ายตรงนี้ ให้ย้ายกลับไปจุดเดิมที่ท่านบอก ก็เอาอีกนะต้องขนกันอีก3 วันเต็มๆตอนนี้แหละนะอาจารย์พรหมบอกโห ทำแล้วทุกข์มากเลย ขนดินนี่แต่ละทีแต่ละทีมันทุกข์มากเพราะว่าใจนี่ก็บ่นว่าทำไมครูบาอาจารย์ไม่ตกลงกันให้รู้เรื่อง เสร็จแล้วก็มาเดือดร้อนพระในวัดขนไปก็บ่นไป พอยิ่งบ่นมันก็ยิ่งทุกข์พอยิ่งทุกข์นี่ก็ยิ่งบ่นเข้าไปใหญ่ สีหน้าท่าทางก็แสดงออกมาว่าทุกข์เหลือเกิน จนกระทั่งพระไทยเนี่ยเห็นเขาก็ทักว่าเนี่ยบอกว่าปัญหาท่านคือคิดมากไป ท่านก็ได้สติเลยนะ ใจมันเลิกบ่นเลย ใจมันเลิกบ่นเลย แล้วท่านก็พบว่าพอใจเริ่มเลิกบ่นแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้ขนหินนี่ขนที่เคยรู้สึกว่ามันหนักหนักหนักนี่มันกลับเบาลง มันกลับเบาลง ท่านก็เลยรู้ว่าโอ้ เวลาใจมันบ่นเนี่ยใจมันปฏิเสธเนี่ย งานก็กลายเป็นเรื่องยาก แต่พอเรายอมรับมันไม่บ่นไม่โวยวาย งานก็กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมา อันนี้แหละการปฏิบัติ แบบแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ยมันง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เหนื่อยคือทำได้ทั้งวัน ถ้าใจเราไม่ปฏิเสธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจถ้าจิตเราไม่ปฏิเสธกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดหรือแม้กระทั่งความเมื่อย ให้วางใจเป็นกลางๆอย่าไปยึดติดสิ่งที่มันน่าพอใจ อย่าไปปฏิเสธสิ่งที่มันไม่น่าพอใจ อะไรเกิดขึ้นก็ให้เห็นให้มันอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว แล้วการปฏิบัติมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือบากกว่าแรง จิตเราจะดิ้นน้อยลง อย่างที่บอกไว้แล้วว่าคนเราทุกข์เนี่ยเพราะว่าจิตมันดิ้น มันไม่ใช่เพราะสิ่งภายนอกมากระทำ ไม่ใช่เพราะงานหนักไม่ใช่เพราะว่าแดดร้อนไม่ใช่เพราะว่าการกระทำของใครแต่เกิดจากจิตที่มันดิ้น และมันก็ดิ้นด้วยเหตุสองอย่างเท่านั้นแหละ คือดิ้นเพื่อยึดเพื่อครอง เพื่อมีกับดิ้นเพื่อจะผลักออกไป แต่ถ้าเราไม่ทำสองอย่างนี้ มีอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน มีอะไรเกิดขึ้นก็มองมาด้วยใจที่เป็นกลางคือรู้เฉยๆการปฏิบัติก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แต่ใหม่ๆก็ต้องยอมรับนะว่าจิตมันไม่ยอมทำแบบนี้หรอกเพราะว่ามันถูกฝึกมาให้ดิ้น เป็นนิสัยของมันมันถูกฝึกมาเพื่อที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ คือมันจะมีความตั้งแง่ว่าชอบหรือไม่ชอบตลอดเวลา เป็นจิตที่อยู่กับความรู้สึกมาก มีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีปฏิกิริยาทันทีเลยว่าชอบไม่ชอบ ถ้าชอบก็อยากจะเอาเยอะๆถ้าไม่ชอบก็อยากจะผลักออกไป ถ้าเกิดว่าค่อยๆเห็นมันเห็นอาการของจิต ที่มันมีปฏิกิริยาเหล่านี้ไม่ว่าบวกหรือลบ ใจก็จะค่อยสงบลง อันนี้สงบได้เพราะสติ และเมื่อสงบได้ก็รู้เหมือนกัน เมื่อไม่สงบก็รู้ มันก็มีเท่านี้แหละ